สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมโนโน NUEZBYE นะครับ อยู่กันในเกม HoN นะฮะ กับ Hero Forsaken Archer ในโหมด Normal นะครับ
เดโวฮุกไม่โดน ไม่ถึง
มันเวลหนึ่งอยู่ มันไม่มี skill ปลา เอาปะ
ไม่ได้ปิง
เต่ามันตีห้าเหมือนเราปะวะ
คลิปอยู่นะป้อมระวังเพื่อนระวัง
ไอจอห์นสมิธมันก็ ตีห้าเหมือนเราใช่ไหมทีมมันอะ
น่าจะใช่นะ
มันเม้มมาเต่าอะ
มันปั๊มเลือดแดง
กูไม่น่าเล่นไพโลล่างนี้แม่ง skill หนึ่งทีห่อห่อตีห่อ
เบ้าพลัง
เดี๋ยว
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
แต่เราเซียนกว่าดิ
อะไรอะครับ
เขายังไม่มีตันนะเจต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บนอาการเป็นไงบ้างอะขอเสียงด้านบนหน่อย
เดินงานเอง
ชิวครับบนชิวครับ
โอเค ได้ยินอย่างนี้ก็ชื่นใจ
ชิวชิวชิวบนชิวเดโวแครี่ใช่ไหม
แมวมาแม่แค่ที่นั่นแหละ
โอเคไม่ ปิงเพื่อน
เอาเลยใช่ปะ
ต่อกลับบ้านละ
ใช่ใช่ เอ้ยเอาเรื่องเกินพี่ชายใหญ่
ธรรมดาพี่มีเพื่อนดีไง
โอเค
อืม
ดีเฉพาะเกมนี้แหละเดี๋ยวเกมหน้ากูก็ต่อยกันต่อแล้วแหละ
ตามมา เกมนี้คือ
<laughs>
ดีไม่ดี
พอ
ยังไม่จบเกมเนี้ยเดี๋ยวสักหน่อยกูก็ต่อยกันแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
เอ่
ไอ้เพื่อนลูกแก้วใหญ่ไปเลยลูกแก้วใหญ่ไปเลยเลนอย่างนี้สบายดิแก้วใหญ่ไปเลย
กว่าไอ้นี่มาว่ะ
คีบเกิดละ
โอฟิเลีย แม่งมีทั้งทันด้าทั้งโอฟิเลียกูขนลุกเลย
อย่าเพิ่งขนลุกน้อง
ลบ ไอ้ลูกไอ้ระเบิดร่างปลอมนี่คือมันทำละมัน damage ใส่ปะ
ใส่
ไป
หน่อย
ไหนใส่คลิปเหรอ
ในคลิปอะ
น้อยมาก
ใส่แต่น้อย
น้อยมากเหรอ
ใช่ใช่แต่ใส่นะแต่มันน้อยมาก กลางเป็นไงบ้างวะน้องพี่รายงานสถานการณ์ดิ
ตัดไปล่าง
สบายสบายไหวชิว
ตัดไปตัดไปล่าง
ไปตัดได้นะ
อธิบาย skill กันนิดนึงนะครับ skill หนึ่งของ
อืมโอเคตัด
Forsaken จะเป็นการยิงลูกดอกปักพื้นตึงเป้าหมายไม่ให้เป้าหมายสามารถหนีได้นะครับ
ถ้ามาโอฟิเลียตัดบน
skill 2เป็น skill passive ครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีสามารถกดได้
นี่มา
เต่าไปนะ
เพื่อยิงกระจายนะ skill นี้มีการ buff นิดนึงนะครับให้
ได้ปะวะ
damage แรงขึ้นนิดหน่อย
เต่าได้อะไรอ่ะ
ส่วน skill 3เป็น skill passive เหมือนกันครับเวลาเราโจมตีจะมีโครงกระดูกออกมาโจมตีช่วยนะครับทำ
ไม่รู้ไม่เห็นเลย บนก็ไม่มีรูน
damage
ไปตัดล่าง
แต่ผมฟังว่าใครไปตัดรูนล่างนะ
เวทมนต์นะตามพลังโจมตีพื้นฐานของเรานะครับแล้วก็มีโอกาส 20% ที่จะออกมาอัตโนมัตินะครับ
ก็คิดว่า มันมีคนไปตัดรูนล่าง
skill นี้ก็ buff มานิดหน่อย ส่วน ulti ก็จะเป็นการวางป้อมปืนนะครับ
บนก็แย่แล้ว
เอ้ย
วิญญาณยิงลูกธนูเป็นเส้นตรงออกไป
โต๊ด
เป็นระยะเวลา
ถ้าอันติไอ้ถ้าสกิลหนึ่งเว
4 วินะครับ 1 วิจะปล่อยลูกธนู2 ลูกนะ
ลสอง
skill ulti ก็จะประมาณนี้นะครับ
ตัดล่างเหรอ
เต่ามันสดจังวะ
อ่า ปั๊มเลือดมาละ
โอเค
นี่ไงมาแล้วไง
ไม่ต้องเอานะเดี๋ยวดันเรื่อยๆก่อน
มันกดเหตุมานี่หว่าเจ๊สวย โอ้ยนึกว่าถ้าเจ๊หกนี่อันติต่อเลย
เอาดิ เดี๋ยวเล่นมันอยู่แป๊บนึง
ข้างล่างเลยครับบังคับคิวไหมครับ
เอาคืนให้
อะไรนะเคโทษ
เมื่อกี้น่าตันเต่า
คิวไหมข้างล่างคิว
มันน่าตันโอฟิเลีย
ชิลอยู่ครับชิลอยู่
มือผมลั่นใส่มันไปแล้ว แล้วเพโลปรับมาที่จะไล่เร็วจัด กลางหายนะ
มาแล้วเรามาละ ช่วยบอลก่อน
ต้อง6อ่ะเพื่อน
ให้มันเข้าป้อม
ถ้า6มี ulti น่าจะตายอยู่
ทีมมึงเท่าไหร่เนี่ย
อีกเยอะอยู่อ่ะ ไม่เป็นไรก็รีบดันไปเลยก็ได้
มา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 
เต่ากำลังจะลงล่างเต่ากำลังจะลงล่าง
จะได้เข้า ยัง
เราจะลงล่างใช่ใช่ใช่
เอา
น้องมาน้องมาน้องมา เอา ไปเอาทำไมตัวแทง
เออฟิเลียมันอันติฮิวให้
โอ้โห
จบแล้วเค จบแล้วครับเคโทษครับ
ถามจริง
เออถามจริง
เพื่อโอฟิเลียมา
เต่าไปตัดรูนบน
ศัตรูกำลังไปเลนบน
โอ้
เต่าตัดบนเต่าไปบน
มัน
อีกนิดนึงว่ะเพื่อนน่าจะคลิปตัวหนึ่งก็6ละ
คลิปชุดหน้าน่าจะได้เลยไหม
เมนติดละ2 3ปรับมาแรงๆวันนี้ผมชอบครับ
โอเคเตรียมพร้อม
พร้อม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 
3 2ไป อ้าวชิบหายโอเคได้อยู่
ได้เพื่อนได้ ทางด้านน่าจะน่วมอยู่
เออดีแล้วดีแล้ว
stack creep ไว้ก็ได้นะปิงเพื่อนเดี๋ยวไปเคลียร์ให้
อ่าฮะต้องรอก่อน หวาดไปให้เผื่อจะฟาร์ม
มันเหมือนหาย
เดโวอยู่ล่าง
แพนด้ามาบน
เดโวอยู่ล่างนะ
เอาเปล่าเดโวอะ
ได้อยู่นะ แต่กูไม่มี ulti ว่ะ มึงต้องเสียบให้กูก่อนนะตายตายตายมันยังไงก็ตาย
คิดว่าตายไหม
ไอ้เหี้ยตรงกลางนี่
คลิป
แข่งกัน skill หนึ่ง
คลิปมันอยู่ลึกไปว่ะ
คลิปกำลังมาคลิปกำลังมา ไม่ได้ มันกลางคืนอยู่เพื่อน
อ่ะลอง
ต่อหายต่อหาย
ศัตรูหายไป
มาดิมาดิ
เอา
ต่อหายนะต่อหายนะล่าง
สวยเพื่อน ถอยดีกว่า กูกลับแล้วนะ
อ่าฮะ
ต่อไปล่าง
เฮ้ย
รูนบนไปตัดไม่ได้เฮ้ย
อ้า
ได้
มึงไม่น่ารีบ cancel skill เลยวะเมื่อกี้ มันมีไม่มีวอร์ดนะเด็
กูก็ลืม
มาดิมาดิมาดิ
เพราะมันเอานกกลับไปแล้วนกใครตัดมันเลย
คลิปทั้งนั่นนะ
เอา
คลิปมันกับคลิปเราใครใครโหดกว่ากันล่ะ
เอามัน คลิปเราดิ
อวยตัวเองจัดเลยครับ
กลางเพียบ
ไม่เหมียวเดี๋ยวเรา stack creep ไม่เหมียวตีไปเลยเหมียวตีไปเลยตอนนั้น
เอาดิออกนึกว่าเขาจะใส่เลย
เยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
ถ้าเสียให้ผมผมก็สวนมันได้
พอยังไม่มี PK นี่ ต้องหามุมตันอย่างเดียวเลย
มันเป็น normal ปิงเพื่อนถ้ารวยแบบ บิงมึงประมาณ9 นาทีนี่มันแปลกมากเลยนะเว้ย
พอพอพอ หวาดหวาดไว้หนึ่ง
ที่เต่านี่มันออกของก๊อปกูเลย
มันหวานเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราหวาดไว้หนึ่งพอ มันน่าจะเล่นบน
อ๋อกำลังซื้อหวานมาอยู่ เดี๋ยวเราแตกคลิปให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไอเหมียวมันฟาร์มไม่ไหวปิงไม่ต้องแตกเพื่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่มันฟาร์มช้า
นะมันจะเล่นบนปะ
โอ้โห
ฮะ
ฮิวฮิวฮิว
ไอ้เหี้ยโอฟิเลียยู
ใช่ใช่อันติเอาทีเดียว
เอา
อ๋อ
ใจเย็น
นิดนึงอ่ะ
ติดตบซะหน่อย ถ้าในป้อมไม่ได้หมดอะนะ ไม่หรอ
โอฟิเลียฮิวโถเอ้ย
อยู่บนวะมันมาตัดบนนะ
โอ้
เราได้เฮด
แย่เลย
ดูโวเจ็บ
แน่ตอนที่จะได้ในตอนนี้
สาม สองหนึ่งเงี้ยว
มันอ้อมหลังนะอ้อมหลังนะแต่ผมมีวาร์ปซ้อนอยู่
ทันด้าหายนะ
เต่ามันเฮดว่ะ
นี่มีโวดีโว อ้าวชิบหาย
อืม
สวยปิง ผมไม่ถึงอะ
ชิบหายมากเลย
มันเข้ามาว่ะมันเข้ามาว่ะ
อยากได้โอฟิเลีย
อยากได้หมดเลยตอนนี้อยากเก็บเหรียญ ไม่เป็นไรไฮไลท์กำลังฟาร์มอยู่
ไพ่ร้ายฟาร์มอยู่
อ้าวมีว่าแล้วเนี่ย
นี่
อ๋อมีนกมีนกมีนก
อืม
ขอเวลาให้ไพ่ร้ายฟาร์มแป๊บ
มานี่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 
เดินตามตูดเหมียวดีกว่าวะ <laughs> อย่างน้อยมันมีวินวอล์กให้เล่น
โอ้พวกแก พวกแกไม่เม้มอ่ะ
ไม่เมมเลย
ผมก็เมมตลอดนะครับ <laughs> แต่ไม่ได้แค่นั้นนะครับ
<laughs> พูดเป็นความจริงไม่ได้ไอ้สาม เชื่อมก่อน
พี่นุสบายอยู่ใช่ไหม
ไปเพื่อน
โอเคพี่นุสบายอยู่กูก็พอใจแล้ว
สบายอยู่พี่สบายอยู่
แม่งออกรูนล่างอ่ะ พี่ปิงไปเพื่อนหน่อยล่าง
มันจะได้บิงแล้ว
อ่ะไปละ
ขอบิงก่อน
ระวังโดนดึงโดนเต่าอย่างเดียว
นี่ บนโดน
โอ้
เออเคนทอโดน
เอ๊ะมันได้รูนวอล์กมา
ไม่มีรูน
เห็นปะ
น่าจะหวานหน้าป้อม
บนเห็ด
มันไปบนหมดเลย
จับขา
งั้นดันแล้วกัน
จับขาสองตัว
อุ้ยตกใจ นี่แน่แทงไปหนึ่งทีเฮ้ย
สอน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 
ตายก่อน
มันน้ำไม่พอ
เออ
ได้อยู่อะ
หลังเข้านะ
บอลฟ้า
อ้า
หลังเข้าหลังเข้า
มาข้างๆมาข้าง
เออ ยิงทีนึง
ไม่ได้มันสุดระยะ
ๆได้แค่นี้ได้แค่นี้
มันวิ่งทางนี้พี่มันโดนเผาอยู่ ผมมา
โอฟิเลีย
ไม่ได้เหรียญนี้แล้ว
เอานกมาบินส่องอะ
อืม
ใช่ อย่าลงไปล่างนะวาร์ปกูดาวอยู่
ตายดิ
เมียตีสด สวย นั่นนะมีวาดเรื่องไงนะ
เดี๋ยวเช็คให้ ไม่มี
ตัดวอล์ก
รุนบน
โอฟิเลียอยู่ล่างพี่โน้โอฟิเลีย
เฮ้ยมีอยู่
ไม่มีวาร์ปซ้อนด้วย
ดูทันด้ามาหามึงนะทันด้ามาหามึง
เออกูเห็นแล้วกูทำอะไรไม่ได้ มันจับเยอะจัด
เหี้ยฟิเลียแม่งนักแข่ง
ต้องเจาะเวทสเปล
นี่เห็นปะ
เฉ
อ่าฮะ ไอ้นนท์เดี๋ยวรอ skill ให้พี่หน่อยนะ
ตอนไหนอ๋อคลิปเนี้ยมัน
ใช่ใช่รอก่อนวิ่งไปไม่อยากใช้ warp
มันจะมาหากูเลย
อ่ะระวังระวัง
มันจะเอากลางอะดิ
เอาอะไรอะไร
ไม่กล้าตีคีฟเลยว่ะ <laughs>
เฮ้ย
เอ๊ะเพื่อนโดนเหมียว
มันเรียนตี
นกตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตีทิ้งให้แล้วโนแมสอยู่บน มันมีบาดฟ้าเปล่าวะ
เป็นไปได้
แก้หวาดพอดี
ตกใจ skill 3ตัวเองกูหลอนเลยเมื่อกี้อยู่ดีก็โผล่มากูเกือบลั่นแล้ว
เอาเวทเต็มแล้วไอ้เหี้ย เอามาเพื่อเคลียร์คีปโดยเฉพาะ
ต้องทำเจดว่าถ้าอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ผมเล่นเจ็ด
มี warp อยู่นะตรงกลางถ้าจะบวก
มันจะเปิดเราอะ พยายามเคลียร์คีปอยู่ มันเจ็บอยู่นะ คิดทีมนู้นนักแข่งอย่างวะ
ในยุมัน ถ้ามันเข้าโซนขวามาได้ก็ชิว
โอ้ยโทษเลย
เคระวังนะ
ขวาโดน เต่าหาพี่นัว ชิบหายแล้วอันติปะ
ติดแล้วติดแล้ว
โอ้โอฟิเลียฮิวอีกแล้ว
ๆนี่
ตายตายตาย
ดีโวดีวะ
เออมาดิพี่กู
เดวโยผมเดวโยผม
สวยน้องรักพี่ น่าจะมีวอร์ดแล้ว
เพชรทอสเราเล่นกับ เพื่อนก็ได้
พี่กูเกือบไปยมโลกอะ
มันซ้อนอะ
กูเกือบแล้ว
ว่าไม่อ่ะพอมันจะตายปุ๊บโอฟิเลียฮิว
นั่นแหละ
ไม่ตาย
ใช่ใช่ใช่มันอย่างนั้นแหละ
โอเคฮิว ใจเย็นไม่เป็นไรหรอก เรา ชิวๆ รอเรา
ได้ครับได้ครับผมเชื่อใจไอ้ต้นไม้ครับ
ต้นไม้โลก
อืม
ใช่
ขอเวลาฟาร์มก่อน
ขอเวลา
รีบเชื่อไหม
ไฮไลท์กำลังก่อสร้าง
ขอเวลาอีกไม่นาน
อืม
กูหาเจดเลยแล้วกันกูหาเจดเลย
ก่อสร้าง
มันเอาหมาวิ่งไปทางนั้น
มาส่อง
มีบาดด้วย
จะได้ยักล่างแล้ว
มาสิ มานี่ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเกี่ยวเลยวะ ตันเต่าไว้โอ้โหแม่งเมา
มันติเคทศมีปะ
ไม่
เกือบตาย
ตายอยู่ปะตายตายตายครับ
ไม่ตายก็เอาป้อมก็ได้
ไม่ตายไม่ตาย สามซอยเลย
รุนเฮดบนอะ
ไปเหรอ
บนว่าไงอ่ะกันปะ
ต้องดันคืนเหมือนกันบนอะ แต่พี่นุ้ต้องมี BKB ก่อนอะ
พี่จะได้ยักล่างแล้วดิ
skill เออแยกล่างไปก่อนก็ได้เอาแยกล่างมาสักอันก็ได้
ขออนุญาตไปเชื่อมขออนุญาตไปเชื่อม
ใครไปเชื่อมเหล็ก
ไปแล้วเรียบร้อย โอ้โหเหี้ยเกือบตาย
มันจะเอากลางเราให้ได้เลย
อีก400 500
จริงๆรอเน็ตเหมือนเดิมก็ได้นะ
PK
เล่นเกม
ใช่ใช่ผม
ไม่ได้
เดฟไปได้
ไปได้อยู่
เราฟาร์มรัวๆอยู่ อืมไม่ต้องกระสีไปบนหรอก เน็ตดีกว่า
เต่าอยู่ล่าง
มันดันมาผมเคลียร์ผมก็รวยอะ
ใช่ ก็เรื่อย
มีเจสเปียร์แล้ว เดี๋ยวค่อยหาบิงบูทวาร์ปโยกและเกาอะ
ๆระวังเดี๋ยวคือระวังเหตุ
เดี๋ยวรอซ้อนกูหน่อยนะเพื่อน
หายหมด ทันด้าเท้าแซด
แล้วกูไม่ได้เชื่อมมึงด้วย
เออ
เศร้าเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เช็ควอนแป๊บ
ไอ้กลางกลางกลาง
กลางกลางกลางเหมียวเมียติปะ
ไม่มีแต่เรารอดได้อยู่
อันตีไม่มีเหมือนกัน
มาเรามาเฮ้ย
ป่าพังไปหมดเลย
เคลียร์ลูกมันได้ปะ เออไม่ต้อง มีกดเหตุขึ้นไปเล่นบนไหมอยากปิดบนวะ
ไปเลยผมไอ้นี่กลาง
มึงมี BKB ยังอ่ะ
ยังกูเล่นได้กูมียักษ์ล่างอยู่
โอเค
ฟาร์มไปก่อน
พี่ปิงอ่ะต้องไปตามพี่นุ
อ่ะตามเป็นนกเป็นหลัก
เออตามพี่นุเป็นหลักผม ปล่อยผมเล่นคนเดียวอะ ผมจะแบบโยกโยกเอา
รอมึงอยู่ห่างๆห่างๆกว่านิดนึงเรามีบิงใกล้ได้บิงยังเพื่อนเพื่อนรัก
นี่เดี๋ยวมันจะมา ใช่ไหม
อี450อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ดับเบิลเหรอ
โอฟิเลียมึงก็วิ่งตามกูเกินหมายถึงแบบมึงก็อยากให้มันเห็นว่ามึงอยู่กับกูดิเพื่อนรัก
ไปตันก่อน
<laughs>
มึงจะตามมึงก็ตามกูเกิน <laughs> เนี่ย
น้องแบบปะ พอ
ง่ายอยู่แต่น่าจะเสียกลางให้เรา
มันดันกลางต่อ
ไม่เสียหรอกเรา
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียไอ้ปิงเพื่อนไปรอเสียบกลางให้กูหน่อยดิ
โดนตันโดนมันเปิดไฟอยู่
รอเสียบกลางกูหน่อย ไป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 วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งเสียบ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  สวยเพื่อนรัก ส่งตัวปลอมไปรอ stack creep ก่อน
อะไร เดโว
โอเคได้ละ PK กู
นั่นแล้วปะ creep stack ชั้น กูลงไปล่างแล้วกัน
เอา เคทศเอ้ยเดี๋ยวผมจะตันเข้าพุ่มนี่เลยนะเคทศ
อือฮึ
มันเดินมาอยู่นี่มันเดินมาอยู่มันเดินมาอยู่
ถึงแล้ววะ ใครโนแมสเหรอ
เอา
เตา
ผมตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเดินมา ผมก็เลยลง
ผมไม่รู้ว่ามีหวาดไหมถ้ามันมีหวาดมันก็หมอบผมก็ตายแค่นั้นแหละมันก็เกี่ยว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายผมอยู่
โอเคกูเชื่อ GM ถ้ากูตายให้เจ๊เหมียวแบนพูดปด
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เอานะเดี๋ยวผมจะตันในป่าเลย
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
นี่ไงทุกอย่างอยู่ในการคำนวณนะ
โอฟิเลียอยู่ล่าง
เล่น เกมใจเย็นได้อยู่ปะ
ได้ชิวอยู่เราได้ฟาร์มอยู่ไม่เป็นไร
ทำไม่ได้ เกมเราได้เปรียบ ก็ปล่อยเลยเออ
เฮ้ยนนท์ได้ต่อนะเว้ยเดี๋ยวมันต้องมีตัวมา
เอาเดี๋ยว
มา
เอาละเอาละหิวละ
โนแมนมั้ง เราเชื่อ GM เราเชื่อ GM
บอกก่อนนะว่าไม่มีบัฟเฮ้ย
เอโวได้อยู่ปะ
เราตันให้ก่อนได้ปะ
ปิงเพื่อน
เอาเลยเปล่า
เอาเดี๋ยว
เอาเลยป่ะ
มึงมีอันติปะล่ะ
ตัวแท็บตัวแท็บ
ไม่มี
เอ๊ะ
ดับเบิลผมจ้วง
บอกแล้วมันต้องมา
ต่อไหมต่อไหมต่อไหม
ก็ได้เนี่ยป้อมเนี่ยเราได้ป้อม
ป้อม
โอฟิเลียตายแล้ว
สวยเพื่อนรักแม่งคอนละ
เฮ้ยเฮ้ยมันเกมไวเกมไว
ไม่ไหวมากนะ
โหต้นเกมทำไง
อยากจะบอกว่าตีพวกเรามันตึงเลยดิ
เจอป่ายิ่งกว่าดิ
เรานักแข่งกันเลย
เออ ทำเซโนฟิเลีย
แต่มันก็เซียนอยู่ <laughs> เซียนอยู่มันเซียนจริง
มันต้องเกมไวเว้ยฟิเลียต้องแบบทำเกมหนักๆรัวๆแล้วแบบให้ carry ไม่ได้ฟาร์มเลยอะ
เออ แล้วกูรัดป้อมยังไงกูวิ่งออกมาแล้วไฟไหม้เหรอไฟ
ไฟไหม้อะดิ
ไฟไหม้สบง
ไหม้ได้ป้อมเหรอ
ไฟไหม้สบง
โอ้จบแล้วกูอุตส่าห์ วิ่งถอย
เฮ้ยชาโดว์มีดนะวางนะ
เอาเปล่ามันปาน้ำไปแล้ว
ชาโดมิด ปลาน้ำคืออะไรปลากระดองเปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันจะมิด
โอ้ยเฮียเยอะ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 
มาหาเรามาหาเรามาหาเรา
ไอ้โรคมีนนะเว้ยไอ้โอเฮีย
เฮ้ยปิง
มามามานะ
2 วิ2 วิ1 วิ
สวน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 เลยสวนเลย
วับหลังวับหลัง
เอ้าพี่ตรงได้ไงอ่ะ
3 วิ3 วิ 2 1
สวยเพื่อน
ขอเหรียญด้วยขอเหรียญ
ขอเหรียญเหรอ
เออ
เหรียญเขาให้เฉพาะตอนนั้นนี่อะดิเอาจีจีวะ
เอา
ยอมเลย
<laughs>